กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกคนพี่น้อง พบพ้อกันคือเก่าคือเดิมนะพี่น้องกับช่องยายเงิงพี่น้องจ๋า มื้อนี้พายายคูณมาตามหาผัวพี่น้อง พาป้าคูณมาหาผัวพี่น้องเอ้ย
หาผัวหน่อไม้
หาผัวตามป่าเล่าป่าเป้า
ตามหาผัวตามก้นหน่อไม้พี่น้องเอ้ยมาขอเลยนะเลือดออกเลย
โอ้ย
ปรับเข้ามาแล้วเลือดออกโลด สบายดีพี่น้อง กำลังเห็น นอเห็นตู่เห็น แหนงนะพี่น้อง
ผู้ใดก็บ่อยากได้ป้าคูณไปเป็นนางลูกนางเมียบ่พี่น้องบ่ ถ่ายแล้วก็ตะหึงเลยเนาะก็ยังบ่มีไผเปิดมุกเปิดใจ
จัก
ตามหาป้าใหญ่ทางไทย <laughs> ป้าใหญ่ใจดี มารับยายคูณผู้ประกาศถามเลี้ยงดูหน่อยพี่น้อง
จังหวะ อยากไปเด้อบ่
จะไปไหว้ เลี้ยงอันไก่เลี้ยงเป็ดก็แล้วแต่พี่น้อง
<laughs> ว่าจะเอาไป
ว่าแต่เอาไป พี่ตาสิมีหน่อเนาะเท่านี้
นี่แล้วได้หนอนะเบิ่งคักๆแต่มันอยู่ข้างในนะ
อันนี้ได้หน่อนะ
อ๋อนั่นนี่แหละนี่อุ้ยมันได้แน่คำใหญ่ไปเฮ้ย
ใหญ่บ่
ก็สิได้เฮ้ย
ใหญ่ดิ ยายคูณก็โสดมาหลายปีหลายเดือนแหละ มื้อนี้เพิ่นก็บอกร้านว่าอยากได้ผัวล่ะพี่น้องบัดนี้
<laughs> มวยโสด
เมื่อยโสดอยากได้ผัวแล้วว่าซั่น
เออ
เนี่ย
พอได้อยู่บ่น้อพี่น้องเอ้ย
เด้ FC ก็ถามซะนี่เขาวัดทยาย
เดี๋ยวฝากเว้าเด้อพี่น้องเว้าดิสิมาเบิ่งดูนางบางใหญ่ก็ได้จะเอาได้นะ
เออในใจ เออใหญ่เดียวนะ
นี่
สู้ๆป้าร้านเป็นกำลังใจให้
ดูมันเหงามันก็ได้ เอามาให้สู้ก็ได้โอ้นี่ได้เหงา
นี่นะเหงาไม่ได้ต่ำๆนี่ก็แดกกันไปจะกวงสะไก่
ไก่ยังบ่
หับสมัครลุงผู้หนึ่งเด้อพี่น้องท่านบ่ตีว่าป้าขาเป๋ <laughs> ถ้าบ่ตีบ่ฮีว่าป้าขาเป๋
ได้กินยากับบ่เป้ได้พี่น้อง
ขันยาเบิดเราเป๋นะพี่น้องเอ้ย
ยาเบิดแล้วก็ปี๊บพับ
แล้วอยู่ได้น้ำยาได้ยายอันนี้
ปี๊บพับแล้ว มีคูณมาจ้ะ ถ้ามียาดีก็สิบ่เปเลยดอกเนาะ
ก็บอกแล้ว โอ้ยใหญ่เติมนะยาย
หาอีกคนเด้อ หาไว้บ่เห็นใจ ตัวนี้มันขึ้นไปในใจตัว เป็นหน่อแบบเดียวกันนั่นแหละมันขึ้นไปในใจ
มันเกี่ยวกับออก
นี่มันปุ่งขึ้น เรียกสิขึ้นหาหัวโพ่นอีก มันมีหัวโพ่นได้ก่อนจ้ะ
มา
เออ โอ้ยอย่าตีกองก้นกดมันได้ดิเนาะ <laughs> กองก้นกดมัน
ขี่ซุปเปอร์ห้างลงมาพี่น้องเฮ้ยจอดอยู่
เป็นอึดบ่
<laughs> จะไฟใหม่ลงมาไฟใหม่หลดลงมา
ผู้อยู่ทางหลังจนจะเป็นวิน
<laughs> เกิดยังคุณต้องหลดตายพี่น้องเลย
เออแล้วจะไปตามคือข้างหน้าหลุดจะมาเห็ดตังกะอยู่
<laughs>
โล่ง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 คะแนวนี่วะ อย่างดีกว่า <laughs> เบิ่งสิเบิ่งสิคือท้านี่ เอาเสียมก่อนมาคุย ยังบ่ได้มาบ่เสียมน่ะ
อยู่ในใจ
บ่ได้มาแต่โลดติโอ้ยเอาเสียมก็กด
เฮ้ยเสียมในใจ <laughs> พี่น้อง
แล้วกดเอานะ
เต้ก็มานั่งแท้เต้งถือมาแล้วลืม เอาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมารอเบิ่งขึ้นไปหาซอยยายคูณกับพี่น้อง
พูดบอดขึ้นก่อนเด้อพี่น้อง
โอ้โหย กินได้ยำดอกคะแนวนี้
ก็นี่แหละขุดบนขึ้นที่แล้วนี่ก็ได้
เดี๋ยวไปแล้วไปเจอหน่อเลย
เออได้หน่อยแต่อีโมวี เหนียวแล้วยังไงกูมาเบิ่ง
ป้ากับร้านสิตีกันล่ะพี่น้องเอ้ย ข้ามา นำกันจบเจือตัวเองเป็นคนเอาไปทางไปถิ่มมันมาถามหาน่ะหมู่พี่น้อง เฮาว่าเฮาบ่ได้เอาผมว่า <laughs> เพราะว่าให้กูลบหน้าลบหลังอีอันนี้ อุ้ยป้ามีหอดหน่อมันได้ป้า สางไพ่นี่ ปวด ข้างคือพระได้เหมือนข้างอย่างยังได้นะ จะเกี่ยวคนบาปหรือคนดี
ค่อยแน่ค่อยแน่ก็บอกว่า
หายก็ผ่าพี่น้องเอ้ย เฮาก็เพิ่งสิเคยเห็นแหละ
เป็นได้
เออ อู้ดีนะนี่ ตั้งมามีผู้หาเนาะ
ผู้เจ้าไปกาพับตาไข่หมึกไข่หมึกอยู่
เอา
อ้าโธ่
จุคานะก็มีหน่อมัน
อันนี้นี่
เอ้ย
ได้ก่อนนะ
ความจริงเนี่ยป้าอันนี้เขาทั้งนี้เขาทั้งนี้
เอาทางนี้ก็ได้นะ
เขาฮักกันเลยหน่อหนึ่งนี่นะ
นี่
เออ
สบายดีพี่น้องก้อนนี่คือลายแทะ
<laughs>
หักยังบ่เห็นจักอัน
ดูเนี่ยพี่น้องเนี่ย หน่อไม้ค่ะนะ
แซ่นางบ่ได้เห็น
มันเบิดแล้วเอาเบิดแล้ว
โอ้ยยังอีกตัวหนึ่งอยู่
มาซอยกันปอกก่อนเด้อป้า ปอกจากไป แล้วพี่น้องปอกแล้วแน่แล้วพี่น้องเลยเนี่ย
โอ้ยเนาะบวมๆเนาะหน่อไม้เนี่ยปอกง่ายเนาะ
แซ่บ
สบายดีพี่น้อง
32 ครั้งแล้วพี่น้องยายคูณ
<laughs>
ยายคูณละ
สายมาบ่ได้ก็สบายบาดน่ะ ดีใจได้หน่อไม้หลาย
แป๊บซี่ก็มานอนเผาอยู่
เยี่ยงกันปอกหมก
บ่เฮิงจังไหนก็เมื่อแหละพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็อยู่ห้วยลมเย็นเย็น
ปิดป่าพร้อมบ่
ว้ายน้ำกระไซติ่งลิ่งพี่น้องเอ้ยบรรยากาศแบบนี้หายากได้เด้อ
พ่ออยากลงมาเบิดมือไปเลยพี่น้อง
อันนี้หาแล้วพี่น้อง แล้วกันลงมาหวยมาห่องกับป่าสองคน
มันเย็นเนาะ
ให้หน้าไผป่านี่
หน้าไม่ซ้อน
เออ เฮาลืมเฮาลงกำเลยได้นี่
หน้าไม่ซ้อน
เคยลงแต่ทางหลุมบ่ได้เคยขึ้นมาทางเทิง
ทหารแต่หน้าไม่ซ้อนพี่น้อง
ค่ะต่อทางนี้ก็น่ายายเขียวเนาะแม่นละ
ต่อขึ้นไปหาแต่หน้าไม่เขียว
หน้าหน่อยมียายเขียว ลงกำคงเคยลงแต่ทางหลุมเนาะเคยอยู่แต่ในดอนตัวนั้นเที่ยวออกพุดลงว่างหลังสร้างลงนะแค่นี้ชุมเฮาบ่ได้ขึ้นมาเป็นเขตเหนือเด้พี่น้อง
เขตไผเขตมัน
เขตไผเขตมันหาอยู่หากินกันเลย แต่พวกนี้ก็หากินได้เบิดนั่นแหละแต่ว่าอยู่เขตไผเขตมัน
เขตหน้าไผหน้ามัน
ลงเสิงไผเสิงมันนะพี่น้องอันนี้ภาษียับขึ้นมาทางเหนือ อันนี้ได้ยินตื่นใจน้ำปลาคูนดอกพี่น้องอยู่ในแซกก็มีแต่ลาบซาบหน่อไม้พุ่นนะ ก็นั่นคือลาบซาบได้นางก็นี่ก็ลาบซาบได้นาง
เคยหานะ
ก็ตื่นมุกตื่นใจน้ำเพิ่นแล้วก็มาน้ำเพิ่น
เคยหามันลาบซาบ บนบ่เคยไปกับบนบ่ขาดนะ
ก็แม่นนั่นแหละก็คือชุมเฮาหั่นแหละคือแถวนี้ขึ้นมาชุมเฮาเพิ่นบ่จักว่าก็ได้มันออกชุมเฮาก็บ่ได้อยากขึ้นมา ผู้แรกผู้เคยลงแต่แถวน่ะ
ไปวางลางสะบ่
เออก็นั่นก็มีก็นี่ก็มีผัดหูจักแถวน่ะผัดถิ่นไผถิ่นมันเด้
คนสาวซุยไปแต่ไกล โอ้ลุง
ขลัดถงกระดิ่งดิ่งดิ่งพุ่นแหละ ได้หลายเติบพี่น้องเดี๋ยวจังหน่อยเฮาก็ขึ้นเมื่อเลยพี่น้อง
กินได้แม่น้ำ
เศร้าอยากซ้ำลงมาผัด
โอ้ย กินน้ำเศร้าเป็น โอ้โห
จริงๆนะป้า เธอออกไปทางนี้แล้วป้าเนาะ
นี่เด้น่ะหนทาง
ออกไปใส่ก้อนนะบ่
เออ
ไปพี่น้องหาต่อได้จังเบิ่งอีกสักเอากอเดียว มาเพิ่มจากตอนนั้นได้บักหลายเพิ่มขึ้นอีกเลย หน่อไม้น่ะ ยามเพิ่นหลายเพิ่นก็หลายเลยพี่น้องเอ้ยพอได้กินได้หยำ ผู้และทางเมื่อเฮากับปุ๊ ส่วนป้าคูณยังอยู่ในกอนั่นพี่น้อง ยังบ่ได้ออกมา เฮาออกมาสอบหน่อไม้ถ้า เจออยู่บ่ยาย
โศกโงกพี่น้อง
อีหยัง ใหญ่บ่ โอ้ย เอาผ้า เอาเสียมบ่ ผัว เนาะ บ่ได้หายากหาซ่าหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย ลงมาถืกยามถืกเวลา ลงมายามใดก็ได้กินยามนั้น ปอกอีกก่อนพี่น้อง เมือแกงกินกะคัก แกงสดรอบเที่ยง อ่ะ พี่น้องเอ้ย เฮาสิได้ลาคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อทุกคน ขอบคุณขอบคุณที่เบิ่งที่ชมนะพี่น้องเนาะ อยู่ดีมีแฮง สบายดี FC ทุกท่าน พี่น้องว่าสิปิดคลิป อยากให้พี่น้องเห็นยายคูณหอบออกมาอีกแล้ว
ดู
ในแซ่อันโศกงก
นี่ดิ
โอ้
อยู่นอกคุณได้
บ่
เออ โศกงก
โศกงก เสียงโศกงก โศกงกพี่น้องเอ้ย
ยังก็นั่นบัด
ก็น่าจะโศกงกอีกบ่
จังหวะ ก้อนนี่เด้ เบิ่งไปเบิ่งก็ได้นะ
เอาอีกแล้ว ก็ได้ ก็ได้
โอ้ย บ่ได้ บ่ได้ ขาดก้อนนี่บ่ได้ละพี่น้อง
จ่งไว้เขากินเนี่ยพี่น้อง
เด้
เฮาพออยู่พอกินแล้วเฮาเมือเถอะป้า จ่งไว้คนอื่นเขานำเนี่ยติยาย โอ้ย <laughs> ไปอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ล่ารอบสองอีกเด้อพี่น้องเอ้ย พ้อกันคลิปหน้า แม่นหยัง เป็นหยัง นั่น เฮาบอกกะจ่งไว้ให้บ้านให้เมืองกิน บ่ฟังความเฮา ปาดโธ่ โอ้ย เอาส่ำนี้ละจ้าพี่น้อง